ระหว่างอาหารเสริมรุ่นเก่าอย่าง BCAA กับอาหารเสริมน้องใหม่มาแรงอย่าง L-leucine อาหารเสริมตัวไหนที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราได้มากกว่ากันเดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมมาช่วยคลายข้อสงสัยที่ถกเถียงกันมากมายครับว่าระหว่างตัวของ BCAA นะครับผม Branch Chain Amino Acid นะครับกับตัวของ L-leucine เดี่ยวๆเนี่ยนะครับผมอย่างไหนสามารถทำให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่ากันนั่นเองครับผมทีนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่าแบบเอ้ยก็ตัวของ L-leucine ถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้นะครับจะรู้ว่าตัวของ L-leucine เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ในตัวของ BCAA อยู่แล้วนะครับโดยที่ตัวของ BCAA ครับผมนะครับมีชื่อย่อว่า Branch Chain Amino Acid ครับผมจะมีในส่วนของกรดอะมิโนอยู่ 3 ตัวหลักๆครับนั่นคือตัวของลูซีนไอโซลูซีนแล้วก็วาลีนนั่นเองครับผมโดยที่กรดอะมิโน 3 ตัวนี้ครับจะมีบทบาทอย่างยิ่งเกี่ยวเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีน แล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็การรักษามวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเราครับหลายๆ บริษัทเคลมแบบนี้เหมือนกันหมดครับผมนะครับทีนี้ครับผมอยากให้ทุกคนดูถึงตัวขององค์ประกอบแต่ละตัวที่อยู่ในตัวของ BCAA ก่อนว่าไอ้3ตัวเนี้ยนะครับมันมีหน้าที่และบทบาทอย่างไรในร่างกายของเราครับมาที่ตัวแรกก่อนเลยครับผมนั่นคือตัวของ L-leucine ครับในตัวของ BCAA ครับผมจะมีปริมาณของ L-leucine อยู่ที่ 30 ถึง 40% ของปริมาณ BCAA ทั้งหมดที่เราได้รับนะผมอันนี้คือมาจากโรงงานนะครับทีนี้ครับในส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีตัวของไอโซลูซีนและก็วาลีนนะครับผมเป็นส่วนประกอบตามมานั่นเองครับโดยที่ตัวของ L-leucine ครับจะมีบทบาทเกี่ยวเรื่องของการกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า mTOR นะครับผม Mammalian Target of Rapamycin นะครับซึ่งจะเป็นกลไกและกระบวนการในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีน เพื่อการสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายของมนุษย์ครับตัวของ L-leucine เนี่ยนะครับจะมีบทบาทสูงสุดในตัวของ BCAA นั่นเองครับแต่หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วไอโซลูซีนกับวาลีนล่ะมันไม่ได้มีผลต่อการสังเคราะห์โปรตีนเหรอผมบอกให้ว่าทั้ง 2 ตัวที่เหลือครับผมมีบทบาทในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนเช่นกันแต่น้อยมากๆครับโดยที่บทบาทหลักของตัวของไอโซลูซีนก่อนนะครับคือมันจะช่วยเก็บเรื่องของการเก็บกักกลูโคสในร่างกายของเราทำให้เรารู้สึกว่ามีพละกำลังมากขึ้นจากการที่เราสามารถที่จะเก็บกักตัวของคาร์โบไฮเดรตได้มากขึ้นนั่นเองครับในขณะที่ตัวของวาลีนครับผมวาลีนเนี่ยนะครับจะเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยลดอาการอ่อนล้าในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับทำให้เราสามารถฝึกได้เข้มข้นแล้วก็หนักมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนั่นเองครับแต่ไม่มีผลเป็นนัยสำคัญเหมือนกับที่เราใช้ตัวของครีเอทีนต้องว่ากันอย่างนั้นครับดังนั้นตัวของ BCAA ครับผมหลักๆแล้วครับถูกใช้เพื่อการรักษามวลกล้ามเนื้อเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเกี่ยวเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อขนาดนั้นไหม BCAA ไม่ได้มีบทบาทในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อมากขนาดนั้นนะครับทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวของ L-leucine บ้างว่าถ้าเกิดว่าเราทานตัวของ L-leucine แบบบริสุทธิ์นะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราบ้างอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับผมในข้อที่แล้วนะครับนั่นคือตัวของ L-leucine ครับมีบทบาทสำคัญสูงสุดในบรรดากรดอะมิโนทั้งหมดที่อยู่ในตาราง ของกรดอะมิโนนะครับผมมันมีบทบาทในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีน หรือว่ากระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า muscle protein synthesis ได้มากที่สุดในบรรดากรดอะมิโนทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกใบนี้ครับ ดังนั้นนะครับผมการได้รับตัวของ L-leucine ปริมาณ 3-5 กรัม นะครับต่อวันนะครับผมเพียงแค่ 3-5 กรัมต่อวันครับช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายได้สูงกว่าการใช้ BCAA แบบเดี่ยวๆนะครับผมถามว่ามากแค่ไหนนะครับมากกว่าถึง 4 เท่าเลยทีเดียวครับผมนะครับโดยที่มันมีงานวิจัยตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับผมเป็นงานวิจัยของดรเลนอตันนะครับจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์นะครับเขาได้ทำการทดลองนะครับผมแล้วก็เก็บตัวอย่างครับค้นพบว่าการใช้ L-leucine แบบเดี่ยวๆเนี่ยนะครับผมสามารถกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนได้สูงกว่าการใช้ตัวของ BCAA ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีงานวิจัยอีกตัวหนึ่งครับผมนะครับเป็นงานวิจัยของ American Journal Clinical of Nutrition ครับผมค้นพบว่าการใช้ตัวของ L-leucine ควบคู่กับเวย์โปรตีนครับจะสามารถกระตุ้นทำให้ร่างกายสามารถสังเคราะห์โปรตีนได้มากกว่าปกติเนี่ยนะครับถึง 4 เท่าเลยทีเดียวครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าถามว่ากรดอะมิโนตัวไหนที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อได้มากที่สุดนะครับอันนี้คือต้องขออนุญาตฟันธงแบบเต็มๆเลยครับว่าเป็นตัวของ L-leucine นั่นเองครับผมดังนั้นครับโดยสรุปแล้วครับ BCAA ครับผมก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันหลักๆนะครับนั่นคือตัวของลูซีนไอโซลูซีนและก็วาลีนครับผมโดยที่ตัวของ L-leucine ครับจะมีบทบาทในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อได้มากที่สุดนะครับในขณะที่ตัวของไอโซลูซีนและก็วาลีนเนี่ยนะครับเป็นเหมือนตัวช่วย support เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บกลูโคสแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเนี่ยนะครับผมมันไม่อ่อนล้าแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคุณคือเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแบบจริง ๆ จังๆครับผม L-leucine นะครับผมทานควบคู่กับตัวของเวย์โปรตีนครับจะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ สูงกว่าการใช้ BCAA หรือว่าการใช้เพียงแค่เวย์โปรตีนเพียงอย่างเดียวนั่นเองครับผมนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากได้ตัวของ L-leucine นะครับผมเป็นตัวช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับก็เพียงแค่พิมพ์คำว่าสนใจลงมาใต้คลิป หรือว่าทักมาได้ที่ Line @sixpacklab ตรงนี้ได้เลยครับผม แล้วก็อย่าลืมขอคำแนะนำจากตัวของผู้เชี่ยวชาญของเราครับว่าวิธีการใช้ L-leucine ที่ถูกต้องใช้อย่างไรนะครับ และนอกเหนือจากนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแบบจริงจังครับผมทาง Six Pack Lab นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของโค้ชปูแน่นครับก็จะมีของแถมมากมายครับที่เป็นตัวของโปรแกรมการออกกำลังกาย หรือว่าเป็นตัวของ e-book เกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันครับผมมาแถมให้กับคุณด้วยครับผมถ้าเกิดว่าคุณสนใจในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็การลดไขมันอย่างจริงจังครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ